ที่ประเทศอินเดีย เมื่อสัก150ปีที่แล้วเนี่ย มันมีปัญหาหนึ่งนะ ซึ่ง สร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านมาก ก็คืองูเห่านะมันระบาด กัดคน ล้มตายกันไม่ใช่น้อย ตอนนั้นผู้ปกครองเนี่ยคืออังกฤษ ก็ร้อนใจว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ถ้าจะ ให้เจ้าหน้าที่หรือข้าราชการไปกวาด ล้าง งูเห่า ทั้งประเทศเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย งูเห่านี่จะ ถูกกวาดล้างได้ต้องอาศัยความร่วมมือจาก ชาวบ้าน แล้วทำไงจะให้ชาวบ้านเนี่ย กระตือรือร้นในการ กวาดล้างงูเห่า แล้วก็มีคนเสนอว่าก็ รับซื้อไงรับซื้องูเห่า ให้ราคาดีๆ คนก็จะไป กล้าจับงูเห่า มาขายให้รัฐบาล ก็ประกาศนะรับซื้องูเห่าสร้างงูเห่า ทีแรกก็ ชาวบ้านก็ ขมีขมันกันดีนะ พากันไปจับงูเห่า แต่ก่อนหนีอย่างเดียวตอนนี้ไม่หนีแล้ว นะเจองูเห่าก็จับฆ่าแล้วไปขายให้เจ้าหน้าที่ รัฐบาล แต่ตอนหลังมีคนหัวใสนะบอกว่า ไปเสียเวลาจับทำไม เพาะเลี้ยงมันเลยดีกว่า บางคนก็เลี้ยงตัวสองตัวแต่บางคนก็เลี้ยงเป็นฟาร์มเลย แล้วก็เอางูเห่าเนี่ย นะไปขาย เอาเงินรางวัลจาก เจ้าหน้าที่ ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลรู้นะ ว่า ไอ้งูที่ชาวบ้าน เอามารับรางวัลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นงู ที่จับได้ แต่เป็นงูเพาะเลี้ยงก็เลยยกเลิก นะการ ให้รางวัลหรือให้เงิน นะกับงูเห่าที่ชาวบ้านจับมาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ ชาวบ้านที่เพาะเลี้ยงงูเห่าจนเป็นฟาร์มเนี่ย พอไม่มีรายได้ ทำยังไงนะก็ปล่อยงูเห่าที่เลี้ยงเอาไว้ บอกว่างูเห่าเนี่ยมันก็แพร่ระบาดหนักกว่าเดิม นโยบายรับซื้องูเห่านี่กลับกลายเป็นตัวส่งเสริมให้ มีงูเห่า ระบาดมากขึ้น มันมีเหตุการณ์ทำนองนี้เหมือนกันนะ ที่ประเทศเวียดนาม เมื่อประมาณสัก100 ปีที่แล้ว หนูมันระบาดมาก รัฐบาลก็เลยบอกประกาศรับซื้อหางหนู เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านเนี่ย นะ จับหนู ฆ่าหนู และตัดหาง มารับรางวัล จากรัฐบาล ก็มีชาวบ้านนี่เอาหางหนูนี่มา รับรางวัลจากรัฐบาลนี่เยอะเลยนะ แต่ว่า วิธีการคือว่าจับหนูได้แล้วก็ตัดหาง ส่วนตัวนี้ปล่อยนะ <laughs> เอาแต่หาง ไปรับเงินรางวัล ทำไมถึงปล่อยหนู ก็เพราะว่า ถ้าขืนจับหนูไปหมดเนี่ย ต่อไปก็ไม่มีหางหนู มารับเงิน จากรัฐบาล ถ้าอยากได้เงินไปเรื่อยๆนะ ก็ต้อง ให้มีหนูแพร่พันธุ์ ไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นว่า หนูเนี่ยนะไม่ได้หายไปเลยนะ แถมมันก็แพร่พันธุ์หนักกว่าเดิมเพราะหนูที่ถูกจับได้ถูกปล่อยมันก็ไป แพร่พันธุ์นะ แล้วชาวบ้านก็ส่งเสริมด้วยนะให้หนูมันมี ลูกเยอะๆนะเพราะว่า ถ้ามีจำนวนมากขึ้น หางหนูก็มากขึ้นตามไปด้วย ก็กลายเป็นว่า นโยบายนี้ทำให้หนูนี่ ไม่เพียงแต่ไม่ลดลงนะแต่ว่าเพิ่มมากขึ้น อันนี้มันเชื่อเห็นเลยนะว่า นโยบายหรือวิธีการบางอย่างเนี่ยแม้จะปรารถนาดี แต่ว่า ผลที่ตามมาเนี่ย มันเกิด ตรงกันข้าม อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะสำหรับ คนที่ เสนอว่าเนี่ย ควรจะมีการจับปลาหมอคางดำเนี่ย ด้วยการให้รางวัลนะ ใครจับปลาหมอคางดำได้มา ให้รัฐบาลให้เจ้าหน้าที่ รัฐบาลจะให้เงินกิโลละ15 บาท ได้ข่าวว่า เริ่มพรุ่งนี้แหละนะดีเดย์นะ อันนี้ก็ เป็น มาตรการหรือนโยบายที่ทางราชการเชื่อว่า ไม่ทำให้ปลาหมอคางดำซึ่งตอนนี้แพร่ระบาดไปทั่วเลยสร้างความเดือดร้อน ให้กับชาวบ้านมาเพราะมันกินสารพัดเลยกินปลานานาชนิดสัตว์เลี้ยง ก็เลยคิดว่าเนี่ยวิธีที่จะกวาดล้างโดยที่ไม่ใช้งบประมาณของรัฐมากคือ รับซื้อปลาหมอคางดำกิโลละ15 บาทจากชาวบ้าน ก็มีคนกลัวว่าเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยนะ จะไม่จับละแต่จะเลี้ยงเลยเพาะเลี้ยง แล้วมาขาย นโยบายดีๆเนี่ยถ้าหากว่าใช้เงินเป็นแรงจูงใจเนี่ย หรือคิดว่าจะใช้เงินแก้ปัญหา บ่อยครั้งมันสร้างปัญหาหรือทำให้ปัญหารุนแรงมากขึ้นนะ ที่อิสราเอลเนี่ย มันมีโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งนะ ถึงเวลาเลิกเรียนเนี่ย พ่อแม่จำนวนมากเนี่ย มารับสาย มารับลูกช้า ลูกก็เตรอยู่ที่โรงเรียน เป็นภาระกับครู จะกลับบ้านกลับไม่ได้ต้องคอยดูแลเด็ก และเด็กบางทีก็หงอยนะ โรงเรียนก็เลยพยายาม เรียกร้องให้พ่อแม่เนี่ยมารับลูกเร็วๆอย่าสายมากนัก ตอนแรกก็ใช้วิธีตำหนินะพ่อแม่มารับลูกช้าครูก็ตำหนิ แต่ว่าก็ยังมี ปัญหานี้อยู่เรื่อยๆตอนหลังก็มีคนเสนอว่าก็ปรับเนี่ย ปรับสินะพ่อแม่คนไหนมารับลูกช้าถูกปรับ นะ ยิ่งช้ามากก็ยิ่งปรับมาก นะ แต่พอใช้มาตรการนี้ปรากฏว่ายังไง พ่อแม่มารับลูกช้ามากกว่าเดิม ทำไมถึงมารับลูกช้ามากกว่าเดิม เพราะพ่อแม่จำนวนไม่น้อยนี่คิดว่า ไม่ได้มองว่าเป็นการถูกปรับ แต่คิดว่าการจ่ายเงินคือการซื้อสิทธิ์ ในการมารับลูกช้า ครูเนี่ยหรือเจ้าของโรงเรียนเนี่ยคิดว่าเนี่ย เงินที่พ่อแม่จ่ายเนี่ยคือการถูกปรับ จ่ายค่าปรับ แต่พ่อแม่มองว่าเนี่ยนี่การซื้อสิทธิ์ในการมาสาย ผลก็คือว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยซึ่ง ต้องรีบเลิกงานเพื่อที่จะมารับลูกเนี่ย ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว ไม่ต้องรีบเลิกงานก็ได้ก็แค่จ่ายเงิน ให้โรงเรียนถือว่าเป็นการซื้อสิทธิ์ในการมารับลูกช้า สบายใจด้วย แต่ก่อนรู้สึกไม่สบายใจนะที่ว่าทำผิดกฎโรงเรียน มารับลูกช้าเนี่ยผิดกฎโรงเรียนไม่สบายใจแต่ตอนนี้สบายใจแล้ว เพราะแค่จ่ายเงิน เงินที่จ่ายเนี่ยให้กับโรงเรียนก็คือการซื้อความสบายใจ แล้วก็ซื้อสิทธิ์ในการมารับลูกช้า และพ่อแม่เหล่านี้ก็มีเงินอยู่แล้วนะในการที่จะซื้อสิทธิ์ จ่ายเงินซื้อสิทธิ์ก็เลยทำกันใหญ่เลย สุดท้าย โรงเรียนก็ต้องยกเลิก มาตรการนี้ ไม่ปรับแล้ว เพราะว่า มันเท่ากับส่งเสริมให้ผู้ปกครองเนี่ย มารับลูกช้ามากขึ้น ด้วยความสบายใจเพราะว่าจ่ายเงินไปแล้ว ในการใช้เงินนะ ในการแก้ปัญหาหรือส่งเสริม สิ่งที่เราคิดว่าดีเนี่ย บางทีมันกลายเป็นตัวสร้างปัญหานะ บางประเทศเนี่ยนะมีปัญหาไฟป่าเยอะที่จริงมีปัญหาไฟป่าเยอะทุกประเทศแล้วตอนนี้ รัฐบาลก็เลย เพิ่ม งบประมาณ ให้กับ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ดับไฟป่า บอกว่าแทนที่จะส่งเสริมให้ไฟป่ามันลดลงนะ ไฟป่าไม่ลดนะ มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น เพราะอะไรเพราะพอไฟป่าเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ขวนขวายที่จะดับ เพราะถ้า ทำงานดีมากไปไม่มีไฟป่าเกิดขึ้นงบประมาณก็จะน้อยบุคลากรก็จะน้อย แต่ถ้ามีไฟป่าเยอะๆนี่งบประมาณก็จะไหลมาเทมาเข้าสู่หน่วยงาน นะ ผู้บริหารนี่ก็ชอบอยู่แล้วนะมีงบประมาณเยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเพิ่มงบประมาณเพื่อที่จะ แก้ปัญหาไฟป่าเนี่ยกลับกลายเป็นการส่งเสริมให้ ไม่ขวนขวายในการดับไฟป่าบางที ปีไหนไฟน้อยลง ผู้บริหารกลัวว่า งบประมาณจะถูกตัดก็เลยจุดไฟเข้าไปอีกนะ จุดไฟเพื่อให้ มันมีปัญหาอยู่เรื่อยๆจะได้งบประมาณ อันนี้มันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นในเมืองไทยหรือเปล่านะแต่มีคนบอกว่า มันกำลังเกิดขึ้นในเมืองไทยนะ นั้นไฟป่าเนี่ยจึง ไม่ค่อยได้ลดลงเท่าไหร่ เวลามีไฟป่าคนก็บอกว่างบประมาณน้อยนะ แต่พอให้งบประมาณไป นะมันก็สร้างแรงจูงใจให้ มีการ นะ ส่งเสริมให้เกิดไฟป่ามากขึ้น อันนี้ก็เหมือนกับที่พ่อแม่เนี่ยให้แรงจูงใจกับเด็กนะลูกนะถ้าลูกได้เกรดดี พ่อจะให้รางวัลนะ ให้เป็นเงินบ้างให้เป็นโทรศัพท์บ้างให้เป็นรถบ้างหรือให้เป็น ค่า ในการ ทำศัลยกรรมเสริมทรงบ้าง เด็กแทนที่จะขยันนะไม่ใช่นะ เด็กก็จะพยายาม หาทางทำทุกวิธีที่จะเพิ่มเกรด โดยที่ไม่ต้องขยัน เช่นทุจริตในห้องสอบ นะ หรือว่าไปขอเกรดจากครูขออาจารย์ เด็กไม่ได้ฉลาดขึ้น แต่มีวิธีพลิกแพลงมากขึ้นโกงมากขึ้น การให้เงินรางวัลแก่เด็ก นะที่ได้เกรดดีๆเนี่ยกลับกลายเป็นการส่งเสริมให้มีการทุจริตมากขึ้น เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหา โดยเพราะการใช้เงินเนี่ยแม้ว่าจะเจตนาดีนะแต่ว่า มันมักจะส่งผลตรงกันข้ามนะ อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ แก้ได้ยากมาก เอาละเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยตารโรธรรมานวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ